นี่เป็นข้าวก่ำลืมผัวที่มีลักษณะเด่นก็คือข้าวสีดำมีประโยชน์คุณค่าทางอาหารที่หลากหลายมีความนุ่มอร่อยใช้สำหรับทำขนมของหวานได้หลายอย่างซึ่งเป็นแปลงข้าวของนางสายลมบุรมศรีชาวบ้านไข่นุ่นตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามปลูกไว้จำนวนสองแปลงซึ่งตอนนี้กำลังเจริญงอกงามเริ่มตั้งท้องกลมคาดว่าจะให้ผลผลิตที่ดีโดยผลผลิตส่วนหนึ่งก็จะคัดเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกในฤดูกาลต่อไปและผลผลิตส่วนหนึ่งก็นำไปแปรรูปเป็นข้าวอินทรีย์จำหน่ายด้วย โดยนางสายลมบุรมศรีบอกว่าข้าวที่ตนเองปลูกไว้ล้วนปลูกในระบบอินทรีย์ปลอดจากสารเคมีซึ่งการปลูกทุกขั้นตอนก็จะใช้ใจในการดูแลรักษาตั้งแต่เริ่มแรกก็ทำการเพาะต้นกล้าก่อนและค่อยนำมาปักดำในแปลงส่วนการบำรุงก็จะใช้วิธีการบำรุงด้วยปุ๋ยหมักและกำจัดหญ้าด้วยวิธีการถอนแทนการใช้สารเคมีจึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัยต่อผู้บริโภคโดยการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวก่ำลืมผัวก็จะใช้วิธีเกี่ยวและก็นวดข้าวด้วยมือเพื่อไม่ให้ปะปนเมล็ดข้าวอื่นๆและเมล็ดวัชพืชพร้อมทำการคัดรวงข้าวที่สมบูรณ์ไปด้วยทำให้ได้พันธุ์ข้าวที่เป็นสายพันธุ์แท้และพันธุ์ดีมาโดยตลอดสำหรับผลผลิตที่เก็บเกี่ยวส่วนหนึ่งก็จะเก็บพันธุ์ไว้ปลูกในฤดูกาลต่อไปส่วนที่เหลือก็รับประทานและจำหน่ายเป็นข้าวสารด้วยเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มและยกระดับการค้าขายข้าวให้กับตนเองเป็นอย่างดีครับ